อาจารย์บอกว่าเป็นแบบนี้ต่อไปก็คงไม่เป็นปัญหาค่ะ
ประมาทแบบนั้นอีกแล้วสินะ
แพ้อีกแล้วอ่ะ
คู่ต่อสู้ในเกม ฉันมีแค่อาสึนะก็พอแล้วล่ะ ถ้าเธอไม่พักบ้าง ร่างกายจะโทรมเอานะ ตัวย่อ เอส เอ โอ นี่ มาเล่นด้วยกันไหม
ซอร์ดอาร์ต ออนไลน์
เกม วี อาร์ ออนไลน์ในรูปแบบฟูลไดรฟ์ได้ถูกสร้างขึ้นมาเป็นครั้งแรกของโลก
นี่เหรอ โลกแห่งเกม
โลกจินตนาการในอุดมคติที่ไม่ว่าใครต่างก็ใฝ่ฝัน
เอส เอ โอ น่ะ ไม่ใช่เกมปกติทั่วไปหรอก เป็นเกมที่เดิมพันด้วยชีวิต
ในเกมนี้จะไม่มีระบบฟื้นคืนชีพให้กับผู้เล่น เมื่อ เอช พี ของท่านลดลงจนเหลือศูนย์ อวตารของท่านจะดับสูญไปชั่วนิรันดร์ และสมองจะถูกทำลาย
รีบออกจากเมืองกันเถอะ
เธอคือมิซึมิงั้นเหรอ นี่มันอะไรกันไม่เห็นเข้าใจสักนิดอะออกจากเกมไม่ได้เนี่ยเป็นไปได้ด้วยงั้นเหรอ
อาสึนะ
ไม่นะ ไม่ ไม่ ฉันไม่สนอะไรเกมนี้อีกแล้ว ปล่อยฉันไปสักทีเถอะ
ฉันจะไม่มีวันปล่อยให้อาสึนะตายโดยเด็ดขาด
คิริโตะ นั่นคือชื่อนายเหรอ
ก็เราต้องมีชีวิตรอดต่อไปให้ได้แล้วนะ
จะไม่มัวมาเลือกหนทางรอดแล้ว แต่ถ้ามีแค่วิธีตาที่ฉันเลือกได้ มีตา
เธอยังแข็งแกร่งขึ้นได้อีกนะ ไม่เพียงแค่วิชาดาบ แต่เธอยังจะเรียนรู้พลังอันยิ่งใหญ่และล้ำค่า
ยา ฉันจะไม่มีวันแพ้ให้กับเกมและโลกใบนี้เด็ดขาด